เราจะพาท่านมาดู มายากลสัตว์ <laughs> มายากลสัตว์ เฮ้ย เอาจริงนะเนี่ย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  เก่งเว้ย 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 โอ้ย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  โอ้ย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 เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เก่ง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  โอ้ยใครมาเปิดเพลงแนวนี้ โอ้ยใครมาเปิดเพลงแนวนี้ไอ้แมวขี้เล่น แมวขี้เล่น ไอ้เหมียวขี้เล่น ใครว่าง ใครว่าง มาเล่นด้วยหน่อยเนี่ย มาเล่นด้วยหน่อยเนี่ย ทางนี้ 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 จับไม่ได้ จับไม่ได้ จับได้ไหม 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 อุ๊ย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 จับได้ไหม เอาเอาเอาจับผิดแล้ว จับผิดแล้ว จับผิดแล้ว อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ยเก่ง เก่งจังเลย โอ๊ย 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 เก่งจังเลย อ้ายผิดแล้ว ผิดเป้าหมายแล้ว ผิดเป้าหมายแล้ว